มาดูกันค่ะทุกคน จะยกไอ้นี่ขึ้นไปบนรถได้ไหม มาดูกัน สรุปว่าได้นะทุกคน แล้วก็เราไปเอาอันที่สองมาแล้ว น้ำหนักเกินแบบเกินไปเลย น่าจะน้ำหนักเกินนะคะ แต่ว่าน่าจะสัก30กว่าโล ก็ต้อง ซื้อน้ำหนักเพิ่มนั่นแหละ ก็นะคะ แบกเองคนเดียว ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน ของวันศุกร์ที่เราจะบินกลับไทยแล้วทุกคน ก็วันนี้เป็น vlog สุดท้ายของซีรีส์ แลกเปลี่ยนของเราที่อเมริกานะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะ เราต้องเดินทางไปสนามบิน แกรนด์แรพิดส์ออกจากบ้านที่นี่ก็ตี 3นะคะ แล้วก็ไปถึงที่ตี 4แล้วก็เครื่องจะออกไปดัลลัส 7 โมง ไฟลต์ 7 โมงไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคน delay ไป 10 โมง ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ขนของ ไปไว้ที่รถแล้วนะคะ ก็น่าจะต้องเสียค่าน้ำหนักเพิ่ม ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ ต้องไปหน้างานอีกทีว่าจะเสียเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 200 กว่าดอล ในบัญชีนะคะ ก็ นั่นแหละอาจจะไม่เกินก็ได้มั้ง อาจจะเกินไม่เท่าไหร่เนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็จะไม่นอน ก็ จะไปนอนเช้าเลย เช้าของ9 โมงอีกวันนะคะ 9 โมงพรุ่งนี้ เออ นั่นแหละ จากที่อเมริกาไปญี่ปุ่น เพราะว่า ตอนนี้เรากลัวปรับเวลาไม่ได้มากเลย ซึ่งวันนี้บางทันก็ปล่อย MV ตอนเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนที่อเมริกาก็นั่นแหละมานั่งปั่นวิวกับน้องหนูตัวนี้เนอะ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 1นะคะทุกคน ก็นั่งมาตอนนี้ก็ อีก2 ชั่วโมง ก็ จะออกจากฟรีมอนต์เพื่อไปแกรนด์แรพิดส์แล้วเนาะ นี่ก็นอน <laughs> นอนแบบนอน <laughs> ดูมัน ดูตอนนี้นะคะ ตี 1กว่าๆแล้วดูมัน ตอนนี้เป็นเวลาตี 2กว่าๆนะคะทุกคน อีก ไม่กี่นาทีก็จะออกจากบ้านกันแล้วเนาะ จะได้กลับไทยแล้วทุกคน คิดถึงอาหาร
I'm not quitting on you. There's no
ตอนนี้คืองงมาก งงแบบงง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในสนามบินเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมา นั่นแหละ เราได้ gate แล้วได้อะไรแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตรวจกระเป๋า นั่นแหละ ผ่านสีเขียวมาได้แล้วทุกคน เราก็จะไปห้องน้ำต่อ เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4:30เนาะ คนก็เยอะอยู่ พอสมควรนะ ก็กำลังเดินไปที่ gate เจอกันค่ะทุกคน ตอนนี้มานั่งรอหน้า gate แล้วก็เราก็ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็นั่นแหละตอนนี้ตี 4จะตี 5เนาะ ก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็นั่นแหละนั่งไปเรื่อยๆ
Oh my God, did you call me baby?
Maybe. Is that okay?
Yeah, it's cool. I liked it. Cool.
ตอนนี้ก็เกือบ6 โมงแล้วเราก็ยังไม่ได้นอนนะทุกคน ก็จะขึ้นเครื่อง6:45ก็ไปลง แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะหลงหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนบอกมาว่าสนามบินดัลลัสใหญ่มากอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไปดูกันว่าจะรอดไหม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือ flight delay ใช่ไหม แล้วเราก็ไปลงไม่ทัน connecting flight นะ แล้วก็เปลี่ยน flight ไปจากดัลลัสไปญี่ปุ่น เป็นดัลลัสไปโดฮา ซึ่งก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าจะรอดไหม แต่หวังว่าจะรอดนะทุกคน มันเป็นแบบ flight 24 ชั่วโมงครึ่ง ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายมากเพราะว่าน่าจะรก ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงจะกว่าๆเนอะก็จะขึ้นเครื่อง10 ครึ่งนะคะ ก็นั่นแหละเป็นขากลับที่บันเทิงกว่าขามาเนาะตอนนี้คือถึงดัลลัสแล้วทุกคน ก็คือออกมาแล้วร้อนเหมือนอากาศเมืองไทยมากเลยนะ ตอนนี้ลงมาแล้ว ก็กำลังจะไป gate D5 นะคะ ต้องนั่งสกายไลน์มาลงที่นี่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยน gate อีกหรือเปล่า ก็ต้องไปรอดูกัน เพราะตอนนี้เรามาก่อนแบบ 3-4-5 ชั่วโมงเลยอะ สรุปก็คือมาถูกนะทุกคนแต่ ในใบตั๋วเรามันเขียนว่า D15 แต่จริงๆเราไป D16 นะ นั่นแหละ ไปเจอกันที่ ร้านอาหารสักที่ เมื่อกี้ก็ไปแวะเซเว่นมาทุกคน ก็ได้แซนด์วิชมา ผลไม้หนึ่ง แล้วก็น้ำส้มหนึ่งนะ นั่นน่ะมันไม่มีอะไรกิน คือจริงๆมันมีแหละ แต่ขี้เกียจต่อแถว ก็บางอันก็แพงด้วยนะคะ ก็ นั่นแหละเซเว่นจบที่เซเว่น ตอนนี้อีก10 นาทีจะขึ้นเครื่องแล้วทุกคน ก็เป็น flight 15 ชั่วโมงไปลงที่โดฮาเนาะ ปวดตูด ท้ายเครื่องติดห้องน้ำทุกคน อันนี้ห้องน้ำ นี่ที่เรานั่ง ปลั๊กไฟ ที่นี่นะคะ ทางมอนิเตอร์ หวังว่าจะเป็นไฟที่ดี เพราะว่าไม่มีคนนั่งด้วยนะคะ นั่งคนเดียวข้างหลังแล้วก็ติดห้องน้ำ ตอนนี้อยู่กาตาร์แล้วทุกคน วันนี้คือวันแรกที่กลับมาจากแลกเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องไปโรงเรียนนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ จัดกระเป๋า ต่างๆ